ขอเลยขอเลย
ดี
อยากฟังอยากฟังอยากฟัง
กูจะนอนแล้วเนี่ย
ดื่มน้ำกระท่อมทำให้มันชื่นใจและเลื่อนไหลในการร้องเพลง
เออ พูดไปเรื่อย
อ้ายชื่นใจ คนร้องไม่เป็นด้วยเพลงอ่ะอะไรก็ตามไม่หยุดต่อเธอมึงอย่าไปยอมและกูจะเป็นไม่ให้หมดนักเป็นนักแชมป์นักร้องแต่คุณมาบอกว่าคุณไม่เปรี้ยวอ่ะไม่ไม่เปรี้ยวก็ทำแฟนคุณไม่ยอมอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่มา
คุณทำไปทำไมมันเจ๊นะ
ใช่มาเฟียสเปนเหรอวะ มาเฟียสเปนเพื่อนมาเฟียสเปน
อ๋ออันนี้ไม่เปรี้ยวนี่หว่าสติ
มาเฟียสเปน
สะโคกกำลังมันเร็วมันเร็ว
กูก็ว่าอยู่
มาเฟียสเปน
เป็ด
กูกะจะไม่ห้ามเลยนะ
ดี
อร่อยครับอร่อย
เดี๋ยวดิ
หรือว่าเขาเรียกมา
อ่ามันจะฟักเกอร์อ่ะ
ระไป
ไม่เป็นอะไรเลยนอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะ ไอ้เธอไม่เป็นก็แค่ส่งไปมา ไม่อยากเป็นเซตระ จะพาเธอไปดูไม่ได้ยันนะ นาเดวาดบียา จะไปเป็นตีจะไปวันนะ จะไปจะจะจะโลนะ จะไปจะไปจะไปจะเราดีกว่าไปจะได้ไปได้กันโอลา เธอไปเธอไปเธอไปได้เต็มปาก ได้เธอได้เธอได้เธอเบอร์ได้เธอไปเธอช่วยเธอไปแก้เธอดีได้เธอแก้เธอไปแก้เธอดี แล้วได้ว่าแต่ก็อ่านเชื่อแค่เธอนี้โตเกินดำดำดันดันดันตามริโอจากเราเป็นภาษาลาติโนแล้วเราจะมีอะไรนอกจากเงินเลยเธอจะชอบไหมนะเอาอย่างเดียวเราเธอจะชอบไหมนะเล่าอย่างเดียวเราเธอจะชอบไหมคะแค่จนไม่เป็นก็แค่ตรงไปมา ได้ยาไปเตตรา จะพาเธอไปดูแม่ระยันนะ ราเดบาตลียา จะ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 วันนะจะไปเที่ยวจะที่นาจะไปแต่วันนะจะไปแต่ก็จะไปจะไปเมงจะไปแต่ยันนะ แต่วันนะจะไปไปแต่กันนะจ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 ะที่นา จะจะไปสิ่งเจอที่นา บอกจะกันจะจะพิพิตา ในจองดีอยู่ที่ล้านนา เราจะไปที่จะไม่มีอะไรเลยนอกจากเธอแล้วเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะแค่ขึ้นไปเป็นก็แค่ส่งไปมา ไม่อยากเป็นลิตระ จะพาเธอไปดูว่าเธอนั้นนะ บางเป็นรัตวียา จะพาเธอไปที่ดอนเดวันนะก็คือความอ่ะ เดี๋ยวซิกาเมื่อจบวันนี้ เดี๋ยวแบบจีน่าจางเบียร์เราไปเจอไปจิกนา กูไปไปปิกก็ไปจิกมา ก็จะทำการวิทมา บอกอยากไปเจอจริงจียา อะไรไปเจอกูไปยา กูไปไปไปเจอกัญชาฮะ จะไปไปมึง ดูแลจะไปเดี๋ยวเออฝากมา เออจะไปได้มาจะฟักกา ไม่มีปัญหา ด้านด้านมา ไม่มีปัญญา
โอ้
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวเธอจะชอบไหมนะเล่าอย่างเดียวเธอจะชอบไหมนะใจจุ่มไม่เป็นก็ไม่ต้องไปมาอย่า ได้มาสุดซีสระ จะพาเธอไปดูแม่ดีวันนะ จะพาเธอมาทะเลนะ จะพาเธอจะมาเดี๋ยววันนะจะไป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 ขอปีมาเดี๋ยวไปไปอะไรไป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 น้องปี เธอว่าเธอไปเป็นโพราเธอว่าเธอพูดอยู่ในพุ่งเดินมาเธอโพราเธอจะเธอมาเธอเธอเธอไปเที่ยวดีเธอจะพูดถึงก่อนเธอมึงจะเจอกันเที่ยวดีเธอจะเธอพูดเธอจะเธอไปเที่ยวดีเธอไม่ได้ไปอยู่อย่างเดียวเธอเที่ยวดีเธอจะลองเธอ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 ไดมอนด์ดูเธอจะไปถือหายไปเป็นคนที่ห้องกู ไม่บอกเป็นโดยแต่ไปก้าวก็เธอก็จะไปเสียเธอ ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินแต่เธอจะชอบไหมนะเราอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเดียวแล้วเธอจะชอบไหมนะ ก็จึงไม่เป็นก็ไม่คงไปมา ใจดาเป็นเซตา จะพาเธอไปดูมาเลยยันนะ จะพาเธอไปทะเล จะพาเธอไปที่บาสวรรค์นะ จะพาเธอไปเจอเพื่อนเนียนหน่อย คุณรับรองว่าดูแลอย่างดีแต่แล้วก็พาไปต่อยลงเอาไอ้ยาไปลอยเลยเอาไอ้ล่วงไปเลยเอ๊ะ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 
ดี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาครับดนตรีครับผมหล่อเอ๊ะ โฆษณาโฆษณาท้ายคลิปครับ ข้าวผัดร้านยายน้อยนะครับจ่ายไปเกือบร้อยให้น้อยสมชื่อนะ
โอเค ดี
ไม่ชอบเหรอ ร้านเจ๊น้อยจ่ายไปเกือบร้อยให้เลย